ลุงบุญมา เมื่อวันก่อนเห็นคนในเน็ตพูดถึงคำว่านัมเมียวโฮเร็งเงเคียวเต็มไปหมดเลย มันคืออะไรแน่เหรอลุง เสียงอะไรฟังดูศักดิ์สิทธิ์จัง
เอ็งรู้ไหมเหน่ง คำนี้ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่มันคือเสียงแห่งชีวิตที่แท้จริง คำว่าน้ำแปลว่าการอุทิศตน เมียวโฮคือกฎลึกลับของชีวิตและจักรวาล เล็งเงงหมายถึงดอกบัวที่เหตุกับผลเกิดพร้อมกัน และเคียวคือคำสอนหรือเสียงของความจริง รวมกันแล้ว นัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คือการอุทิศชีวิตให้กับกฎแห่งความจริงของจักรวาล หรือพูดง่ายๆ คือเสียงของความหวังและปัญญาในใจเราเอง
อืม ฟังแล้วก็รู้สึกสงบแปลกๆนะ แต่ลุงทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะไปหมด เปิดมือถือทีมีแต่คนพูดดังๆใส่หัวเรา จนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรหลอก
ใช่เสียงของโลกมันดัง แต่เสียงของชีวิตจริงมันเงียบ นัมเมียวโฮเร็งเงเคียวเนี่ยแหละ คือเสียงที่ปลุกให้ชีวิตเราตื่นจากความสับสนทั้งหมด
แล้วทำไมถึงต้องสวดด้วยล่ะลุง พูดเฉยๆได้ไหม แบบเข้าใจแล้ว
เพราะสวดไม่ใช่แค่พูด แต่มันคือการปลุกพลังชีวิตบริสุทธิ์ในตัวเราให้ตื่น เวลาสวดมันเหมือนดอกบัวที่ผลิบานจากโคลน ไม่ว่าชีวิตจะโดนเหยียบย่ำแค่ไหน เราก็ยังบานได้อีกครั้ง ด้วยพลังจากข้างในเอง
งั้นนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวนี่มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ที่เพราะใครบนฟ้าบันดาลใช่ไหมลุง
ไม่ใช่เลย มันศักดิ์สิทธิ์ตรงที่เราได้ศรัทธาในชีวิตของตัวเอง ทุกครั้งที่สวด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงข้างนอก แต่มันคือเสียงของตัวตนสูงสุดในใจเราที่กำลังพูดว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตนี้
ลุง คืนนี้ขอผมลองสวดด้วยได้ไหม
แน่นอนเหน่ง คืนนี้เราจะเริ่มฟังเสียงจริงของชีวิตด้วยกัน